เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการすごいジャパン เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้วจริงๆ <laughs> แล้วเราไปไหนดีครับวันนี้ คือ ร้อนจนถึงคิดไม่ได้แล้วครับ <laughs> วันนี้ คุณผู้ชมว่ายังไงดีครับวันนี้ เรารายการすごいジャパンเก่านะเราเคยแนะนำ yamanote line นะครับคุณถ้ามาโตเกียวคุณไม่รู้จะไปไหนดีใช่ไหม ก็เราเคยแนะนำว่ายังไงก็ได้เอา yamanote line ให้ ขึ้นรถไฟตรงนั้นให้ได้แล้วกัน เพราะว่า ลงตรงไหนก็ได้เนี่ยกลับมาได้ <laughs> ถ้าคุณปิดทางซ้าย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้เลยประมาณนี้ yamanote line ก็คือตรงไลน์กลมๆนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างนั้นคอนเซ็ปต์วันนี้ครับ ทำไมเราคุยที่ร้อนๆนะก็ต้องเงาๆดีกว่า <laughs> เอานี้ yamanote line เนี่ยคนใช้บริการเยอะที่สุดในญี่ปุ่นนะครับ แล้วหาสถานีรถไฟที่ใช้บริการน้อยที่สุดละกัน <laughs> ดีไหมคอนเซ็ปต์นะ โอเคครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่ ไม่ค่อยมีคนรอนะครับ น้อยที่สุดใน yamanote line นะครับ ไปครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปสถานีรถไฟ อุกุอิสุดานิกันนะครับ คือสำหรับคนญี่ปุ่นรู้ แต่คนไทยมาเที่ยวเนาะ ไม่เคยลงใช่ไหมครับอุกุอิสุดานิ ลงแต่ชินจูกุ อุเอโนะชิบุยะอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่มาอุกุอิสุดานิเนี่ยคือน่าจะผ่าน <laughs> วันนั้นสงสัยไหมครับสถานีรถไฟเนี่ยครับ <laughs> แล้วก็น่าจะมีเหตุผลที่คนน้อยนะผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเราถ่ายรายการนี้ครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรก็ เข้าใจแล้วว่าทำไมไม่มีใครลงแค่นั้นนะครับ นะฮะคุณช่วยเยอะนะ สำหรับทาง ทาบอดนะครับ <laughs> คุณก็อยู่บนนี้ก็ได้ตรงเลยครับ <laughs> ไปเลยนะครับวันนี้ครับทันนี้ครับ <laughs> นี่ผมแนะนำให้ครับคุณดากอน เป็นคนไทยภาษาญี่ปุ่นไม่เข้าใจครับกดภาษาอังกฤษเนาะตัวนี้ English ปิ้ว
All fare information will be displayed.
เนี่ยเขา อธิบายภาษาอังกฤษ ซุยกะเอพาส เนี่ยนะฮะคุณก็จะซื้อ บัตรเติมเงินได้ซุยกะหรือว่าพาสโมก็ได้แล้วแต่ครับคือญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ได้จำกัดว่าเส้นนี้พาสโมเส้นนี้ซุยกะนะคือ ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่า JR แล้วก็รถไฟใต้ดินทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็บางที ซูจูสนะ เจอตรงนี้ คุณครับคุณตากล้องครับ บางทีเวลาคุณมีซุยกะหรือพาสโมใช่ไหม กดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็แปะตัวนี้ปิ๊บ ซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นอ่ะ อีมาเน่นะอีมาเน่ก็ใช้ได้เยอะขึ้นครับรายได้ที่นะครับใช้พาสโมได้ หรือซุยกะเนาะ แล้วก็ที่นี่มี travel information นะครับถ้าคุณ มาญี่ปุ่นนะ งอนไม่เข้าใจก็เดี๋ยวช่วยเช็คดูนะครับมีภาษาอังกฤษอะเนาะ ที่เราไปก็คือ โตเกียวข้างบนเวโน ไม่มี <laughs> one day ticket ก็ไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ น่าสงสารไหมครับอุกุอิสุดานิ เดี๋ยวผมไปหากันนะครับ อ๋อที่นี่ไม่ได้ขออนุญาตถ่ายทำครับเจอกันข้างหน้า
2番線ドアが閉まります。ご注意ください。
ชินเหรอเปิดหมดเลยเหรอ หุย หุย ไม่ได้ใส่ขนาดนั้น ครับ yamanote line แล้วก็เราจะไปตอนนี้ครับ อุกุอิสุดานินะครับ ไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ <laughs> เมื่อไหร่เรารายการเราเปลี่ยนเป็น รายการแนะนำสถานที่ไม่ท่องเที่ยวครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ <laughs> คนน้อยนะ รู้สึกว่า คนน้อยแหละคุณลองดู <laughs> อันนี้เวโนเตไลน์นะ ไม่ใช่อยู่ที่อะไรชิซุโอกะนะอันเนี้ยโอ้ เราลองดูนะครับว่าออกไปข้างนอกแล้วว่า มีคนแค่ไหนนะครับสถานีรถไฟอุกุอิสุดานิที่ใช้บริการน้อยที่สุดใน yamanote line ไปกันครับ ดีครับดีครับ โอ้ยเขาเขียนว่า พัก 5,500 เยน <laughs> โอ้ยทีมงานเรา พักที่นี่แหละเป็นดับ <laughs> ลองดูครับ นึกถึงนิชินาริโอซาก้าเนาะ <laughs> ได้กลิ่นแบบนั้นนะรู้สึก คืออุกุอิสดานีนะครับ ผมพูดตรงนะวันนี้พูดตรงนะครับ อันนี้รายการกลางคืนใช่ไหมครับ โอเคคือ คนญี่ปุ่นอะถ้าได้ยินว่าอุกุอิสดานีนะนึกถึง โรงแรมพวกนี้ครับ เขาโรงแรมให้เช่าแบบ กลางวัน 2,900 เยนอะไรเนี้ยกลางวันพักทำอะไรนั่นแหละใช่ตัวสั้นต้องคิดถูก <laughs> ในนั้นนะครับวัยรุ่นคู่กันอะไรเนี้ยเขาก็จะชอบ ไหมเออใช่เขาก็พักกันอย่างนี้แหละครับนะคนญี่ปุ่นเรียกว่า ลาบโฮเทล อันนี้รายการกลางคืนใช่ไหมครับ <laughs> เราเรียกว่าลาบโฮเทลนะครับอันนี้คือวัฒนธรรมญี่ปุ่นที่แบบมีมานานแล้วเราก็เลยนี่แหละพวกโรงแรมเนี้ย ลาบโฮเทลหมดเลยนะครับนะตัวสั้นสนใจก็มาเองแล้วกันนะ โอเค เงียบเงียบ <laughs> เอ๊ะ ไม่มีคน <laughs> เอ๊ะไปทางนี้แล้วกันเนาะ อ๋อตอนนี้แค่นี้วิวนี้ก็ สวยมากเลยนะ เหมือน แอนิเมชันญี่ปุ่นเลยอันเนี้ย สวยมาก ได้ยินไหมครับคุณผู้ชมเวลาหน้าร้อนนะครับญี่ปุ่นก็จะได้ยินเสียงอย่างนี้นะครับเซมินะฮะ จักรจังจักรจัง แล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งนะฮะติ้ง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 นะครับ อันนี้คือถ้าเราได้ยินเสียงอย่างนี้นะ จะนึกถึงหน้าร้อนนะครับ ใช่ เราไปที่นี่ดีไหมเขาแนะนำว่าร้านดัง ไป ตอนนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาโอเคไปไหม <laughs> น่าสนใจนะ เขาเขียนว่าขนมปังทอด ซ้ายหรอ วันนี้ ร้านนี้ครับดังนะครับตอนนี้ โอเคเดส คุณอยู่ไหนแล้วครับทางนี้นะครับทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับร้านนี้ครับ คือ ร้านนี้ครับดังดังนะครับตอนนี้ เมื่อกี้เห็นใน นะอุโมงค์ตรงนั้นนะร้านนี้นะครับ Kanzai Pan นะครับ ง่ายมากครับลงจากสถานีรถไฟเดินมา3 นาทีเองเฮ้ย4 นาทีครึ่ง <laughs> แล้วเข้าไปแล้วครับ ร้านขนมปังย่างว่ายังไงครับ อ่ะこんにちは、お邪魔します。カメラマン大丈夫ですかね。はい
はい、いらっしゃいませ。大丈夫ですよ。
はい、OK ครับได้แล้วครับใจดีใจดี
どうぞ。あ、
こんにちは、すごいジャパンです。
いらっしゃいませ。
はじめまして。こんにちは。
すごいんだ。
<laughs> 顔がすごいね。
ありがとうございます。
ここちょっと初めて来たんですけど、
はい。
おすすめのなんかメニューとかありますか？
ここでね、一番売れてるのは、揚げたてのにアイスクリームを挟んだのですね。
これですか？おお、
うん。
เอาไหมนะขนมปังนี้ทอดแต่มีไอติมข้างในนะเอาไหมโอ้โอเคじゃあこれ一つもらえますか。はい。
はい、お作りしましょう。パンにつけるお粉もお選びいただいて。はい。
あ、なるほどですね。じゃあここはで。
ココアの揚げパンアイス。はい。
はい。はい、お願いします。
お作りします。
はい、お願いします。これ台湾のパンですか？日本？
うん、台湾はね、こっち、これなの。
あ、じゃなくてごめんなさい。あ、これこっち。はい。
うんうん。これはね、
はい。
なんとなく考えた。
<laughs> อันนี้เมนูเนี้ยคิดเบาๆคิดเรา <laughs> เอาเขาคิดขึ้นมาแล้วครับ นั่นต้อง考えたんですね。
なんとなく考えた。
なるほどですね。で、これ、
すっごい合うからびっくりしちゃって。
あ、本当ですか。うん、面白いですね。だって、ちょっとタイ語で説明させてもらいますね。ขนมปังทอดแล้วก็มีไอติมใช่ไหมแล้วก็มีช็อกโกแลตเค้กでパンなんですか？
そうです。
โหขนาดมีช็อกโกแลตแล้วก็มีครีมชีสแอปเปิ้ลโหสลัดแล้วก็กิมจิโห
日本だとね、給食に揚げパンが出る地方があるんですね。
はいありますあります。
うん、まあ全部じゃない。あ、召し上がった？
自分らもそう、自分もそうでした。はい、横浜なんで。
で、それでこっちの揚げパンがみんな一応知ってる
ああ、なるほどですね。
ということで、こちらのメニューをやろうと思ったんですよ。
そういうことで。ああ、なるほどですね。
でも中に何を挟むかは全く未知数だから、もう適当に
<laughs> 入れてみようっていう。
入れてみよう。だからこのアイスなんかはほら、溶けちゃうからね、
はいはいはい。
熱いのに入れたら。
ああ、そうですね。
だから冗談じゃないよって言ってたけど、ちょっとやってみようよみたいな。
あ、
で、やってみたら、美味しいじゃんって言って、意外にね。 <laughs> それで、
へえ。
やったんです。
やったら、
本家はここです。
うん、ที่นี่ก็คือต้องกำหนดนะครับตอนนี้ไม่มีคนทำเหมือนผม ที่
なぜなら僕が考えたからです。
ไต้หวัน
<laughs>
<laughs> เขาคิดเองก็เลยรู้ว่าอันนี้ของเราอ่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เริ่มขายในประเทศอื่นแล้วอะไรเนี่ยครับ ก็ใจดี โอ้รายการญี่ปุ่นมาถ่ายเยอะนะครับรายการดังๆเนาะ แล้วก็ผมชอบมันเนี้ย น่ารักมากอโนจิอโนจิซังอโนจิอโนจิอโนจิでいいですか名前 THAI では。
はい、僕です。はい。新八という名前なんですが、
あ、あのさんですか。
あのです。でも、みんな、
คุณ あのさん
あのっちって呼びますが。
あのっちですね。あのさんนะครับก็ชื่อเล่นก็คืออโนจิมันปนชื่อซานโนใช่ไหมซานโนจิอะไรเนี่ย <laughs> คนญี่ปุ่นจะชอบชิชิชิใช่อโนจิ ถ้ามาที่นี่อ๋ออโนจินะ สวัสดีครับอโนจิ โอเคです。名前は揚げパン。
揚げパンアイス。
揚げパン。 OK いただきます。いくら、おいくらでしょうか。
300円になります。
300円で。はい、わかりました。じゃあこれで。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあいただいちゃっていいですか、こちらで。
どうぞ。
早速。いただきます。このままいっちゃっていいですか。うん。อันนี้เนี่ยเข้ากัน เข้ากันเนี่ยขนมปังทอดกับไอติมเข้ากันมากอ่ะผมจะมาしてます。
いいですよ。
อาจจะหน้าเละหน่อย ผักเละหน่อยแค่ กินยากหน่อยครับ อร่อยอ่ะごめんなさい、すみません、お邪魔します。美味しいですね。
ありがとうございます。
ได้เลยครับ ถ้าคุณมานะครับ อย่าลืมนะครับอโนจินะครับ อยู่ที่นี่ครับ ดี คือสำหรับเรานะครับขนมปังทอดคือเราอะกินตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะว่า เวลาประถมอะเรียนประถมใช่ไหมเขาเที่ยงก็จะมีเราคิวชกุคิวชกุก็คือ อาหารกลางวันของเด็กๆอะ จะมีขนมปังทอดนี้แหละครับก็เลยรสชาตินี้เราชินแล้วชินอยู่แล้วอะ แล้วก็เขาว่าผสมไอติมแล้วก็มีช็อกโกแลต มี coconut ใส่อะไรเนี่ยครับไม่ใช่ coconut สิโกโก้ใส่ นะครับ รสชาติแบบเข้ากันเลย นี่
お昼時間のサービスです。
サービス。あ、本当に。じゃあ THAI の人来たらこれはランチサービスが出るんですか。ありがとうございます。ありがとうございます。กินหมดเลยนะ อืมอืมอร่อย อันนี้อร่อยนะ อืม อันนี้บริการนะครับถ้าคุณโชคดี ได้กินอันนี้
みんな、THAI の皆さんこんにちは。
<laughs> สวัสดีครับタイ語できますか？
タイ語
少し。
クルンテマハナコン
お
アモンラタナコシンマヒタラアユテアロッポノパラタンアナタラチャタニブリードムウードムラチャンウェイトアモンピマンアワタンサットサカタトイヤプラシット。
おえ僕言えないのにผมยังพูดไม่ได้นะ
それだけカタカナで覚えてる。
突然でびっくり。え
タイは何度も行ったことある。
あ、な
っていうか、
เคยไปบ่อยๆでも普通喋れないですよ。
昔ね、レポーターをしてた、JICA の下請けの仕事をしてて、
えレポーター
うん、で、
เคยเป็นพิธีกรมา
JICA の仕事で、国際協力事業の仕事で、
はいはいはいใจก่อนはい
それで、タイへ何度も行って、
びっくりした。
レポートしたことあるんですよ。
ทุกคนน่าตกใจมาก
だからタイの地下鉄を作ってるとこなんかをちゃんと撮ってこちらで放送しました。
はいあ、そうでしたか。
うん。
เป็นเหมือนผมนะ navigator นะ แล้วก็แนะนำรถไฟใต้ดินช่วงสร้างที่เมืองไทยแล้วก็ออกที่ญี่ปุ่นนะโอ้それじゃあ
でもタイ語は喋るんだよ。
さすがすごい。ありがとうございます。โอ้โหอันคือไม่ใช่ว่าราคาถูกนะคือไม่ได้แพงมากแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็สำคัญที่สุดนะ น่ารัก เพลงก็น่ารักอนโนจิอ่ะ โหแล้วก็ผู้หญิงนะคะเขาก็เป็นน้องสาว น่ารักมาก เอ๊ะ <laughs> ซื้อน้ำกันดีไหมครับ อุ้ย ปกติเนี่ยนะถ้ามาญี่ปุ่นเนี่ยปกติ คาเฟ่นะ ประมาณ120เยน130เยนนะ ที่นี่เท่าไหร่รู้ไหมครับ60เยนครับอุ้ย มี50 10กว่าบาทเอง1 2 3 4มาจริงหรือเปล่ากระเป๋าอย่างเดียวหรือเปล่า50เยนนะ โอ้โหขึ้นตากล้องไวมาก <laughs> เอ๊ะ ไม่ใช่แค่กระป๋องนะ <laughs> ข้างในมี ไม้มิลค์ทีครับ ลองดูรสชาติมันยังไง อร่อยเปล่า โอ้เย็นดีนะ อุ้ยอร่อย อร่อย ใช้ได้ คุณผู้ชมครับ มีอะไรบอกนะครับจากฮิโรซาโนะนะครับพอดีเดือนนี้นะครับเดือนตุลาคมนี้นะครับวันที่25 26 27นี้นะครับすごいジャパンจะจัดอีเวนต์นะครับすごいジャパン and Mo present Japan Food One 2019 ครับว้าว คือเราすごいジャパンเนี้ยไปทุกที่ใช่ไหมครับที่เราสนใจที่เราคิดว่าすごいอันเนี้ยนะ ยกมาที่ จัมโมบางกะปินะครับวันที่25 26 27นะถ้าคุณว่านะครับ มาอีกเลยนะครับ มาอีกเลยนะอย่าลืมนะครับ อะไรอะไรอร่อยชิมๆแล้วก็เกี่ยวกับน่าสนใจนะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรครับมาหมดเลยครับอย่าลืมมานะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนนี้ย่างไก่อยู่ แค่นี้ก่อน
ご飯を食べなさいっていうの。飲まさない酒。
กุ้งอ่ะ
今朝の話をするんじゃないですよ。昼は昼だ。今朝の話をするんじゃない。
โอ้ยร้านกาแฟนะน่าสนใจนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหิวข้าวหิวข้าว ขนมปังอย่างเดียวไม่พอครับ โอ้ยร้านนั้นไม่ธรรมดานะดูดิ คิวยาวมากเลยนะ ลองขนาดนี้นะ เราลองดูไหม กล้าลองไหม โอเคสำหรับคุณผู้ชมนะ เราซื้อครับ รอคิว ร้านชื่อว่าไซโตนะครับร้านเขาบอกว่า คุณผู้ชมฮะอันนี้คือ ร้านดังจริงๆอ่ะคนรอคิวช่วงร้อนขนาดนี้นะตอนนี้35องศาแล้วนะ อาจจะโอกาสถ่ายไม่ได้ก็ได้นะเดี๋ยวผมถ่ายสแนปให้คุณผู้ชมนะขออนุญาตนะ จะรอดูว่า อนุญาตได้ไหม โอ้รายการโทรทัศน์ญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน เยอะนะ ดาราเทรนอะไรเยอะมากเลย
ご飯ほらもう、食べた結構。あ、食べたね、結構ね。最近ご飯だけは
สั่งไปแล้วครับข้าวหน้า
はい、ご飯食べてほら。
kaizendon
今
kaizendon ข้าวหน้าซีฟู้ด
あ、待って。
ลองดู
もう一口いる？
kaizendon 850 เยนอ่ะ200 กว่าบาท ได้ขนาดนี้ครับ โอ้ยいมีหอยด้วยมี Sushi ด้วยมีอันนี้ kaizendon ข้าวอยู่ข้างล่างอ่ะบานๆหน่อยนะครับ ไม่เห็นเขาเลยอ่ะ สวัสดีข้าว สวัสดีข้าวครับโอ้ข้าวอยู่นี่เอง
結構ね。
โอ้ย
も
โอ้ยโฮตาเตะโอ้ยโฮตาเตะ そうคุ้ม รอคิวคุ้ม คุณชิมได้ครับเชิญครับ ฉีด้วยผมไม่ได้สั่ง Sushi นะ ใครเลยอ่ะ
ご飯を食べなさいっていうの。騙さないでね。
กุ้งอ่ะ
今朝の話をするんじゃない。
昼は昼だ。
今朝の話をするんじゃない。
โหดร้ายร้านนี้
今朝の話。よせって言ってる。
อืม
肝は私もうまいが好きなんだよな。
สดมาก สดมาก
上の時食べたよね、あそこの前、油船でね。うん、油船よ。
มีหอยด้วย
お前だってうなぎ食べないの。食べない。うなぎが死んだご飯だ。
หอย หอย มี12อย่างนะครับคุณผู้ชมครับมีมากุโร่ไข่ ปลาหมึกยักษ์หอยมีสองแบบนะแซลมอนซาบะปลาโอ
THAI でも生食はあるんですか？
ないですね。日本食が売れてるんですよ。流行ってる。
タイ料理確かに火入ってる。
タイは火入ってます。暑い国なんでね。
また甘い酸っぱい辛い。
ああ、そうか。
甘い酸っぱい辛い。
そうですそうです。トムヤム。
トムヤムクンね。
醤油大丈夫なんですか？
じゃあもう大丈夫。
醤油が大好きじゃない。だって魚醤食べるからのこと。
あ、ほら、よくご存知ですね。
あるんだよね。
美味しい。
食べて。フルカツオで食べて。
อร่อยมากร้านนี้ไม่ธรรมดาครับคือ ต้องมาเดินอุกุอิสใช่ไหมเดินมาสัก10 นาทีร้านชื่อว่า Kappou Saitou นะครับเฮ้ยผมลืมบอกนะฮะคือ ร้านเนี้ยนะ คือเป็นอันดับแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งเกี่ยวกับข้าวหน้า ในโตเกียว อันดับหนึ่งนะ หลังจากนั้นดังขึ้นมาโลกเยอะ
じゃあちょっと近いからもう
あー、美味しい。すごい。อร่อยมาก แต่อิ่มมาก เพราะเขาอะราคาไม่แพงเนาะ แต่แบบเต็ม แล้วก็อร่อย ข้าวอร่อยครับ แล้วก็แน่นอนปลาเขาสดมาก 200กว่าบาทนะเมื่อกี้ครับ วันนี้ก็สำหรับคุณผู้ชมนะ ได้ แผนที่ใหม่สำหรับเดินทางนะครับ ปักหมุดได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้จากฮิโร่นะครับ ฝากด้วยครับ แล้วก็ อุกุอิสดานิเนี่ยตอนแรกอะไม่มีในแผนที่ใช่ไหมครับ แผนที่อธิบาย one day trip อะไม่มี แต่ ลองดูสถานีรถไฟที่ใหม่ๆนะครับไปไม่ยากครับ ชื่ออะไรครับ อุกุอิสุ ดานิ อุกุอิสุดานิ พูดสิครับ ไม่ชัด อีกรอบนะ อุกุอิสุดานิ ยังไม่ชัด เหมือนฮิโร่พูดอะ <laughs> ไม่ชัดไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้าครับ จากอุกุอิสุดานิสวัสดีครับ
สุโกย Japan and The Mall Present Japan Food One 2019 เทศกาลญี่ปุ่นสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกของสุโกย Japan ฉลองเปิดเส้นทางใหม่บินตรงสู่โทโฮคุ รวมสุดยอดอาหารญี่ปุ่นพร้อมโชว์พิเศษจากนิกุโอจิซัง เผยสุดยอดเทคนิคการย่างเนื้อวากิว เสริมทัพด้วยราชามากุโระกับโชว์แล่ปลามากุโระยักษ์ และแชมเปี้ยนเจลาโต้ระดับโลก พบกันได้ 25-27 ตุลาคมนี้ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น G เดอะมอลล์บางกะปิ กับเทศกาลญี่ปุ่นในแบบที่คุณสัมผัสได้แล้วต้องร้องว่าสุโกย
ยุคเร็วอ่ะฮิโร่ก็เปลี่ยนแล้วนะ โอ้ยตัวสั้นตัวสั้นตัวสั้น อันนี้น่าสนใจ
あ、おすすめ。
おすすめ
アイスもいいしね。
คนเนี้ย
チョコレートとかみかんとか。
あ、チョコレートケーキとか、チーズとか、あとみかん。
รอไม่ไหวไง ผมเอาทำงานเสร็จก่อนไม่ไหวไง
みかん、オレンジ、オレンジ。
เอ็กซ์ตร้าเดินไปให้ซื้อให้กินให้
これでいい？
เดี๋ยวนี้เอาหมดเลยนะครับ
で、外側の、
ขยันมากนะ
粉。
อันนี้อร่อยมากจริงๆ
これみかん、みかん。オレンジ。こっちがいいね。
นี่ของแถม
オッケー。
อร่อยมากจริงๆผมแสง
ここは
ร้อน ร้อน
シナモン、
ช่วงเที่ยงน่ะ
あ、
เขาคงแถมให้ ถ้าคุณโชคดีนะเขาจะให้
sugar only。きな粉は beans powder。
อร่อยอ่ะ
อ ร่อยจริงอันนี้
Soybean powder。Sugar。オッケー。 Sugar。
โออิชิ
<laughs>